อ่ะไม่เป็นไรใช้มือดอลลี่ได้ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคนอยู่กับมิสตรีและนี่คือ T Sis Channel นะคะ ทริปนี้เดี๋ยวเราจะมามาเที่ยว ถ้ำเขาบินกันนะ ในถ้ำจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะคะ ถ้ำเขาบินนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวบริเวณลานจอดรถของของลานจอดรถของถ้ำเขาบินแล้วกันเนาะเผื่อใครๆอยากจะมานะคะ จะได้รู้ location นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้านะคะ ซึ่งเรามาครั้งแรกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดินถูกหรือเปล่า แต่เราก็จะพยายามเดินตามป้ายทางบอกแล้วกันเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจุด เช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทางถ้ำเขาดินเขาน่าจะ จัดไว้สำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นจุดประชาสัมพันธ์นะคะ เผื่อใคร มาถึงแล้วอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ อันนี้ก็ต้องเดินตามทางกันไปเรื่อยๆนะคะ เราถึงทางเข้า ถ้ำเขาบิน จังหวัดราชบุรีกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็น ผู้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เนื่องจากเป็นวันหยุดเนาะ ก็เมื่อมาถึงแล้วก็มาที่จุดจำหน่ายตั๋วเลยนะคะ ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน สามค่ะ คนละเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบบาท โอเค ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ ท่องเที่ยวสำหรับคนที่ต้องการสำรวจเส้นทางก่อนเนาะ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่เขาดินนะคะ ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ ไปกันต่อนะคะ เขาเก็บบัตรช่วงไหนอ่ะ
น่าจะข้างในแหละเราถือไปก่อนก็ได้
อ่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง ก็ทางเข้าค่อนข้างแคบเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวตลอดเส้นทางไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆที่มาก็ต้อง อ่า ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรากำลังลงไป ลงเข้าไปภายในถ้ำเนาะ อ่า ลักษณะของที่นี่ก็คือดำดิ่งลงไป ข้างใต้ถ้ำข้างในถ้ำนะคะ ไม่ได้ขึ้นข้างบนนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ก็เป็นพื้นที่ใต้ดินก็ค่อนข้างจะ อับนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ใต้ดินแต่ว่าพอเข้ามาในอุโมงค์แล้วก็ สวยเลยทีเดียว เดี๋ยวจะรีวิวตลอดเส้นทางนะคะ จุดนี้จะเป็น จุดที่หน้าตาเหมือนคนนะคะ ก็ระหว่างทางก็มีหินงอกหินย้อย สวยพอสมควร จุดนี้ก็เชื่อว่าเป็นจุดอ่า สักการะนะคะ หินงอกหินย้อยที่คล้ายๆหลวงปู่ฤาษีเนาะ ก็จะเป็นจุดพักให้นักท่องเที่ยวได้ สักการะกันนะนะคะ ขอพรกัน เดี๋ยวตอนนี้ ไกด์กับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็กำลังจะเดินทางต่อไปอีกทิศหนึ่งนะคะ เราก็เดินตามพี่เขาไปด้วยนะคะ ตามทางเดินนะคะ ทางถ้ำเขาบินเขาก็จะจัดไฟนะคะ เป็น อ่า ระยะระยะนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวพอมองเห็นทางเดินภายในถ้ำนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีหินงอกหินย้อยนะคะ อ่า ความสูงน้อยเนาะ ก็เลยทำให้แบบ ดูตะการตาแล้วก็สวยงามนะคะ ก็ต้องก้มหัวกันเล็กน้อย แต่ว่ามีความสวยงามค่ะ โอเค เราก็เดินต่อตามทางไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอ อ่า จุดหินงอกหินย้อย แล้วก็หิน อ่า ในถ้ำที่มีลักษณะต่างๆนะคะ สวยค่ะ บอกเลยสวย แต่อากาศก็จะค่อนข้างอบเนาะ ตามสไตล์ของพื้นที่ชั้นใต้ดินนะคะ ทาง ทางถ้ำเขาก็ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จัดนะคะ ไฟเนาะ ให้เห็นความสว่างได้พอสมควรแล้วก็ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศให้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องที่สามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องที่สามกัน ก็ยิ่งเข้ามาลึกก็จะยิ่งเห็นความสวยของหินงอกหินย้อยนะคะ ในถ้ำเขาบิน มากขึ้นเรื่อยๆ ก็บอกเลยว่ามีความสวยงามมากนะคะ ก็แนะนำคนที่ยังไม่เคยมาเนาะ แนะนำให้มาเที่ยวนะคะ ที่ถ้ำเขาบินนะ ตั๋วแค่ ยี่สิบ บาทต่อคนเท่านั้นนะคะ ไม่แพงถือว่าไม่แพงสำหรับคนไทยนะคะ สำหรับคนไทย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะพานักท่องเที่ยวนะคะ จอดนะคะ เพื่อ อ่าถ่ายภาพนะคะ กับถ้ำนะคะ นี่จะเป็นห้องที่สี่นะคะ ห้องที่สี่นะคะ อันนี้ก็จะมีความกว้างกว่าห้องที่สามที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะเดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ห้องที่สี่นี้จะเป็นห้องโถงกว้างนะคะ อ่าฮะ แล้วเราจะเดินต่อ
จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของถ้ำเขาบินเรานะคะ
อ่า ระหว่างนี้เราจะได้ยินเสียงไกด์นะคะ แนะนำนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านหลังเราเป็นระยะเนาะ
แปดห้องค่ะ ระวังศีรษะระวังลื่นนะคะห้องต่อไปจะค่อนข้างลื่นเลยนะคะ ใช่ค่ะจะมีน้ำหยดเยอะเพราะว่าจะมีหินใหม่เกิดค่ะถ้าหินใหม่แรงน้ำจะหยดเยอะเพราะว่า ห้องต่อไปค่ะห้องที่ใหญ่ที่สุดของถ้ำเขาบินนะคะกว้างประมาณหนึ่งไร่เศษจากพื้นที่ทั้งหมดห้าไร่ค่ะจะเป็นห้องโถงใหญ่ที่มีการถ่ายทำหนังถ่ายทำละครกันด้วยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมีละครมาฉายค่ะ ระวังลื่นกันดีๆนะคะ ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะเป็น ข้าวเหนียวทองคำค่ะ ของเทวดานะคะทางด้านข้างหน้านี้จะมีรูปร่างคล้ายกับผ้าม่านที่อยู่ในห้องประชุมค่ะเป็นผ้าม่านใหญ่นะคะ ถัดมาข้างหลังนี้ค่ะ
ก็ถ้ายิ่งเดินลึกเข้ามาอันนี้จะเป็นห้องโถงที่ใหญ่ที่สุดในส่วนของถ้ำเขาบินนะคะ ตามที่ตามที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งนะคะ ก็จะมีความกว้างมากแล้วก็ เห็นบอกว่าเป็นพื้นที่สำหรับถ่ายทำละครถ่ายทำแบบ หนัง ก็คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่ามีความคุ้นเคยอยู่พอมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าคุ้นๆนะคะ น่าจะมีแบบว่ามาขอถ่ายทำหนังถ่ายทำละครกันอยู่ อันนี้กว้างมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ ก็คือยิ่งเข้ามาลึกก็จะยิ่งมีความสวยของหินงอกหินย้อย แล้วก็ลักษณะของหิน ที่มีรูปร่างแตกต่างกันไปนะคะ แต่ จะเริ่มมีความลื่นมากกว่าเดิม อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย แต่แต่มีความสวยงามมากนะ ยิ่งลึกยิ่งสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะมีความกว้างเลยนะคะ แล้วก็สวยงามเนาะ อันนี้สำหรับห้องนี้ก็จะมีความแคบนิดนึง แต่ว่าก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ การเดินก็ต้องอาศัยการ ระวังโดยการก้มศีรษะนะคะ เพื่อไม่ให้ไปโดนหินงอกหินย้อยเสียหายนะคะ ก็สวยงามมาก สวยงามมาก เป็นถ้ำที่อยู่ชั้นใต้ดินลึกลงมานะคะ ที่มีความสวยงามมาก เป็นยังไงกันบ้างคะกับ บรรยากาศของถ้ำเขาดินที่จังหวัดราชบุรีนะคะก็ถ้าชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ช่อง T Sis Channel ช่องเล็กๆของมิสตรีกันด้วยนะคะ ทริปถัดไปจะมีอะไรดีๆมาฝากทุกคนนะคะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามการรีวิวถ้ำเขาบินตลอดเส้นทาง บ๊ายบาย